สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิตวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากหนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่ 15 ข้อ 22 ถึงข้อ 31 พระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ 15 เช่นเดียวกันนะครับในข้อที่ 12 ถึงข้อ 17 นะครับ วันนี้ผมขอนำ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแบ่งปันแก่พี่น้องว่าการประกาศข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า จำเป็นต้องชัดเจนนะครับ ใครทำอะไรที่ไหน ทำอย่างไรทำเพื่อใครและมีเป้าหมายใดนะครับ ในทุกๆองค์กรของพระศาสนาจักรในทุกๆหน่วยงานของพระศาสนาจักรต้องมีความชัดเจนใคร รับผิดชอบ ทำอะไร ทำอย่างไรทำเพื่อใครเพื่อคนยากจนเพื่อเด็กๆเพื่อ ฆราวาส ทั่วไป เพื่อผู้ที่ ได้รับศีลล้างบาปเป็นคริสตชน ในระยะ 5 ปี 10 ปีต้องติดตามดูแลเขาอย่างไรและมีเป้าหมายใด นะครับนี่คือการประกาศข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าจำเป็นจะต้องชัดเจนเหมือนในวันนี้บรรดาผู้อาวุโสคริสตชนเองก็ได้ ทำหนังสือให้ ยูดาสและซิลาสนะครับไปกับเปาโลและบานาบัสไปยังเมืองอันทิโอก เพื่อที่จะประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อที่ต้องการให้ ทุกๆคนที่นั่นได้มีกำลังใจ นะครับ ยูดาสและซิลาสได้รับมอบหมายนะครับให้เดินทางไปเมืองอันทิโอก พร้อมกับเปาโลและบานาบัส ชาวเมืองชื่นชมยินดีนะครับ นักบุญลูกาได้บันทึกกิจการและสาวกตอนนี้ว่า ชาวเมืองชื่นชมยินดีและมีกำลังใจ เมื่อรู้ว่าตนเองได้รับความห่วงใยและมีแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตอย่างชัดเจน ได้เรียนรู้ถึงข้อห้าม และข้อที่จะต้องปฏิบัติ นะครับนี่คือความชัดเจนใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร และก็ทำเพื่อใครมีเป้าหมายอะไร นะครับนี่คือแนวทางของการประกาศข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ถูกส่งไป ก็มีความภาคภูมิใจ ที่พระศาสนาจักรที่หน่วยงานให้โอกาส ก็คงไม่นำคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเองไปขายให้กับ บุคคลที่ตนเองต้องรับผิดชอบนำตนเองไปขายให้กับความฟุ้งเฟ้อฝ่ายโลก เมื่อภาคภูมิใจเมื่อรู้ถึงเกียรติและศักดิ์ศรีของตนก็ยิ่งวันยิ่งตั้งใจทำหน้าที่นี้อย่างดี นะครับคริสตชนบางคนเองนะครับ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ นะครับต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ <laughs> ขอโทษครับ ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ต่อไปนะครับ เพราะว่า อย่าได้ปล่อยเขาทิ้งขว้างบางคนมี พื้นฐานของความเชื่อไม่เท่ากันบางคนมี การอบรมเลี้ยงดูที่ไม่เท่ากัน จึงจำเป็นต้องช่วยกันดูแลเอาใจใส่บางคนอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่กับความวิตกกังวลอยู่กับความน้อยเนื้อต่ำใจ พระศาสนาจักรโดยอาศัยคุณพ่อเจ้าวัดและพี่น้องในหน่วยงานต่างๆของวัดต้องคอยดูแลคอยสอดส่องและร่วมใจกัน ออกเดินทางไปช่วยเหลือเขาเหล่านั้นเหมือนกับที่ยูดาสและซิลาสได้ไปเป็นกำลังใจให้กับชาวเมืองอันทิโอกในวันนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำคัญที่สุดไม่ใช่อย่างน้อยครับความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าจำเป็นจะต้องแบ่งปันนะครับ ความรักไม่ใช่เป็นคำพูดความรักไม่ใช่อยู่นิ่งเฉยฉันรักเธอ ฉันรักกลุ่มของเธอแต่ไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ทำอะไรให้เป็นรูปธรรมนั่นก็ไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แบบนะครับ การแบ่งปันก็ต้องมีผู้ออกไปแบ่งปันนะครับแบ่งปันความรัก ผู้ที่ได้รับการเลือกก็จงภาคภูมิใจในโอกาสที่ได้ออกไป เพราะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้ทรงเลือกโดยอาศัยพระจิตเจ้านะครับวันนี้นักบุญยอห์นได้บันทึกถึงผู้ที่เป็นมิตรสหายกับองค์พระเยซูเจ้าไม่ได้เป็นผู้รับใช้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงเลือก บุคคลแต่ละคนให้มาเป็นมิตรสหายของพระองค์นะครับ การเป็นมิตรสหายก็ต้องรักซึ่งกันและกัน ไม่ทรยศไม่หักหลังไม่เอาไปนินทาลับหลัง ไม่ ว่ากล่าวให้เสื่อมเสียหายทั้งบุคคลและองค์กร นะครับนี่คือการเป็นมิตรสหายที่แท้จริง นะครับ ถ้าเอาหน่วยงานเอาองค์กรไปนินทาว่าร้ายแล้วก็ต้องพยายามที่จะ ขับเขาออกไปเขาเป็นเพียงผู้รับใช้เท่านั้นเองไม่ได้เป็นมิตรสหายมิตรสหายต้องปกป้องเพื่อนของตนเองให้ถึงที่สุด แม้กระทั่งยอมเสียสละชีวิตของตนได้เหมือนกับองค์พระเยซูเจ้านะครับ และก็เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกบุคคลโดยอาศัยพระจิตเจ้าให้เป็นมิตรสหายแล้วก็ต้องออกไปทำภารกิจ แห่งความรักของพระองค์ให้เกิดผลเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เป็นมิตรสหายแล้วไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้นะครับต้องออกไป ผู้ที่เป็นเพื่อน ทำอย่างไรตนเองก็ต้องทำอย่างนั้น ภารกิจนี้คือภารกิจแห่งความรักภารกิจแห่งความรอดของมวลมนุษยชาติ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อจะได้ไม่ต้องพินาศแต่มีชีวิตนิรันดรคริสตชนจึงจำเป็นต้องประคับประคองความเชื่อ ของกันและกันนะครับของตนเองด้วยของเพื่อนของเราด้วย ให้เดินไปด้วยกันตลอดรอดฝั่งจนถึงเป้าหมายที่แท้จริงคือเมืองสวรรค์ได้ไปอยู่กับมิตรสหายของเรานั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้าได้ไปอยู่กับพระบิดาก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ ชีวิตจึงมีความสุขได้นะครับขออภัยด้วยถ้าว่า อาจจะมี น้ำลายเหนียว ข้างมุมปากบ้างนะครับก็เป็นอันว่าอายุก็เยอะแล้วนะครับเวลานี้ เริ่มมีน้ำลายที่มุมปากก็เยอะแล้วอย่างไรเสียอายุก็เป็นเพียง ตัวเลขเท่านั้นแต่หัวใจ ของเราแต่ละคนก็เป็นหัวใจที่ มีชีวิตชีวาอยู่ในความเชื่อในความสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ได้รับมอบตำแหน่งหน้าที่ต่างๆให้ออกไป เป็นมิตรสหายขององค์พระเยซูเจ้าอย่าคิดว่าตนเองเป็นเพียงผู้รับใช้ คอยแต่จะรับเงินเดือนรับเงินเดือนหรือรับค่าตอบแทนแต่ออกไปทำงาน โดยให้เงินและค่าตอบแทนมาเป็นเรื่องรองๆไป เวลาเราทำงานแล้วเราคิดว่าเงินเป็นเรื่องรองๆไปแล้วนะครับ ชีวิตมีความสุขเหลือเกินชีวิตมีความสุขเมื่อเราไม่ยึดติดกับเงินทอง แต่ยึดติดกับความรักที่ตนเองมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอยากประกาศพระวาจาของพระองค์โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านและเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ